ครับผมสวัสดีคุณตา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม ทำอะไรนี่
เยาย่าให้พี่หนุ่มเขา
ฮะ
เยาย่าให้พี่หนุ่ม
ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราเป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับ เราจะไปไหน
วันนี้จะไปรับพลายวันชัยครับผม
วันนี้จะไปรับพลายวันชัยกลับบ้านนะครับ
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ครับ
จะออกกี่โมงบ่าย
ยอมบ่ายโมงครับผม่
บายโมงนะครับ
โอ้ย เออคุณเนี่ยก็มาเปียมานวันเลย
ในรอบ ไม่เจอกันนานแค่ไหนแล้ว
ไหน
พลายวันชัยแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดเดือนแล้วครับผม
ไม่ได้เจอกันนะ
ไม่ได้เจอกันเลยเลย ไม่รู้เขาจะจำได้หรือเปล่า
ก็จะไปรับลูกชายนะครับคุณตาเก็บ
ครับผม
อยู่อยู่ไหนอยู่พัทยา
อยู่พัทยาครับอยู่สวน ไอ้อยู่สวนอะไรนะ อยู่สยามอะไรนะ อยู่สยามศรัทธาครับผม
อ๋อสยามศรัทธา
ครับตำบลโป่งครับผม
ก็อยู่ใกล้ๆแถวช้างสยามใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆแถวกระทิงลายนั่นแหละครับ
อืมแถวกระทิงลาย
ออกจากกระทิงลายมาไม่ไม่ถึงสองโลหรอกครับผม
อืม
เพราะมันเป็นที่มันเป็นเจ้าของที่เดียวกันกับกระทิงลายครับผม
อ๋อ
กระทิงลายสองแล้วเป็นดินของเขาครับ
ครับผม
ผมย้ายออกจากกระทิงลายสองแล้วผมก็ไปอยู่ตรงนั้นฮะ
ก็จะออกกี่โมงออกบ่ายโมง
ครับ
ก็ไปถึงนู่น ก็น่าจะเช้า
ก็พอให้เจ้าเพ่อเขาได้หลับได้นอนหน่อย
เช้าเช้านั่นแหละ เกือบเช้านั่นแหละ
ไม่เช้าหรอก
เออ
ทั้งสองคนทั้งสามคนแล้ว
อืม
มันจะเช้าได้บ่
ก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับก็ เขาเรียกว่าในรอบหกเดือน
หกเจ็ดแปดเดือนนู่นแหละ
แปดเดือนนะครับ
ครับ
หมายถึง ไม่ได้อยู่บ้านนี่กี่ปีแล้ว
ไม่ได้วันชัยไม่ได้อยู่บ้านนี้สามสี่ปีแล้วครับผม
สามปีสาม
สามสี่ปี
สี่ปี
ครับ
ตั้งแต่
เพิ่งจะกลับมาบ้าน
ก่อนก่อนจะไปอยู่พัทยานี่อยู่ไหนก่อน
ก่อนจะอยู่พัทยานี่ผมล่องแต่ก่อนผมก็อยู่ศูนย์นี่แหละ อยู่ศูนย์แล้วก็ผมเอาไปอยู่บ้าน
อ๋อ ครับผม
อยู่บ้านแล้วก็ผมเอาไปอยู่เชียงใหม่
ครับผม
อยู่เชียงใหม่ได้สองสามเดือน
ครับผม
สวนยุบอีก
อืม
ออกจาก ออกจากเชียงใหม่ก็มาอยู่บ้านประมาณสักเดือนหนึ่ง ผมก็ไปอยู่ตากขุนได้เจ็ดเดือนครับ
ครับผม
ออกจากตากขุนก็มาอยู่บ้านอีกประมาณสองประมาณเดือนหนึ่งอีกก็เข้าพัทยาเลยตั้งแต่
ยาวเลย
ยาวเลยครับผมจนเขาโตเป็นหนุ่มแล้วครับเดี๋ยวนี้
ก็เป็นช้างที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยสูงนะครับแต่ว่าหุ่นล่ำมะขามข้อเดียว
ครับ ครับประคำข้อเดียวครับ
แต่งาก็ออกสวยเหมือนกันนะครับ ออกสวยนะคุณตา
ออกสวยครับผม
งาออกสวยนะพลายวันชัยนี่
แต่ช้างก็ไม่ค่อยสูงไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะ
เขาเรียกว่าเป็นช้างล่ำล่ำ
ครับช้างล่ำหมาปึก
หนาปึก ล่ำล่ำเขาเรียกมะขามข้อเดียวนะครับ
ครับแต่หัวเขาใหญ่หูเขาใหญ่
ก็ความสูง ทำที่ผมเห็นก็น่าจะประมาณพลายบัวขาว ได้ไหม
ไหนพลายบัวขาวตัวไหน
บัวขาวของตะพะนะ
เออครับขนาดนั้นจะจะสูงก็เออขนาดขนาดนั้น
ความสูงก็ประมาณนั้นแต่จะหนาวกว่านั้น
หาก็นั่นใหญ่ก็นั่นครับผม
โอเคครับผม ก็เราก็จะออกประมาณบ่ายโมงนะครับ เอฟ ซี
ครับ
ก็ตอนนี้เราก็ก่อนจะออกนี้เรามาทำภารกิจ
ครับทำภารกิจเก็บ
เก็บให้น้ำให้ท่าสามหนุ่มก่อน
ครับผม
พี่โก้พี่หนุ่มพี่คำน้อยเป็นไงช่วงนี้
โอ้คำน้อยก็ไม่ออกนะครับเป็นตึงๆอยู่นั่นบางวันก็ออกบางวันก็ไม่ออกครับผม
แล้วแต่
วันนั้นวันนั้นเขาออกประมาณคืบหนึ่งและข้างหนึ่ง
ครับผม
แต่ฝั่งทางนี้แฉะแฉะนิดนึง
อ๋อ
พอเมื่อวานหาย
ครับ
แต่ก็ยังตึงใส่คนอยู่นะ
ทุกวันนี้ก็ยังตึง
เออเวลาผมไปเอาน้ำให้กินนี่ มือปากปากนี่อมอมสายน้ำแต่มือนี่
มือซาว ซาวหา
ตามหาคนครับผมเมื่อวานนาขันเขามานี่
อืม ครับ
นาขันก็บอกว่า นี่ลุง มันจะเอาผมอีกแล้วนะนี่
หาเรื่องอีกแล้ว
หาเรื่องแล้วนะนี่ <laughs> มันหาเรื่องจริงๆครับ
อืม
ถ้าเขาไม่ตกมันนี่ก็นิสัยเขาดีนะเขาไม่ทำคนนะเขาเขาไม่เขาไม่ระแวงใส่คนนะ
แต่โบกโอ้วันนั้นโบกควานขันเสียงดังเหมือนกัน
โบกจริงๆเลยละโบกจนโบกจนข้อกระเทือนเลยแหละ
เสียงดังเหมือนกันนะครับนี่เสียงดังสนั่นเลยครับ ก็ก่อนเราจะกลับนะครับก่อนเราจะไปนี่เราต้องทำความสะอาดให้สามหนุ่มก่อนนะครับ ก็ผมก็มาให้กำลังใจคุณตาเกตนะครับก็เราจะไปด้วยกันนะครับวันนี้ น่าจะออกประมาณบ่ายโมงนะครับ ออก ออกประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ปูไว้ก่อนนะ
อ่านะคะ ตอนนี้ก็เตรียมของนะคะ เพื่อจะเดินทางไปพัทยานะคะ ก็มีญาติพี่น้องนะคะมาขนข้าวข้าวเปลือกนะคะ
โอ้
ไปให้พี่น้องตกงานทางด้านพัทยานะคะ
บ้านเฮา แต่ว่าชวนเขาก็ตกได้ลุง
ผ่านทางรถช่องกวยอาเจียงไปนะคะ จะเอาข้าวข้าวข้าวเปลือกนี้ไปให้ใครคะ
เออ เอาไปให้ลุง
เอาให้ลุงอยู่
ลุงเขาซื้อไว้เขาซื้อลงสีเล็กไปสีขายอยู่ชลบุรี
อ๋อ อ๋อ ข้าวจากสุรินทร์
เขาซื้อไว้เป็นห้าหกหมื่นเขาเอาหลายเที่ยวแล้วแต่มันไม่
ค่ะ เพื่อเอาไปขายนะคะเป็น ข้าวสารนะคะ ขายอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
ข้าวเปลือก ไม่ใช่ข้าวสารข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกนะคะต้องขออภัย
ข้าวเปลือกข้าวเปลือก
ก็ประมาณ
ใกล้ๆเขาเนี่ยไปยังจักถุง
ประมาณยี่สิบนะคะยี่สิบกระสอบ
สามสิบถุงที่
เอาผ่านทางรถนะคะบรรทุกช้าง
โอ้น้ำ น้ำต้องหลอดเออนาย
ของรถช่องกวยเจียงของเรานะคะก็จะเตรียมตัว ออกจากสุรินทร์ตอนประมาณช่วงบ่ายนะคะ ไปกี่คันคะควานหมาย
ไปทั้งหมด บ้านเรามีอยู่สามสองคันครับ
สองคันเหรอคะคุณตา
ครับสองคันก็ตะเหลิม
แล้วก็มีรถอีก ทางด้านพัทยาอีก ก็ตอนนี้ก็เตรียม ของกันนะคะ ก็มี อ่านี่นะคะ รถคันนี้นะคะท่านใดที่เห็นนะคะก็ ทักทายกันได้นะคะเป็นรถของช่องกวยเจียงเองนะคะนี่ เตรียมตัวออกเดินทางบ่ายโมงนี้กันนะคะ ก็ ท่านใดที่เห็นเรานะคะ ก็ทักทายกันได้นะคะเดี๋ยวจะมีแวะปั๊ม แวะ กินอาหารอะไรอย่างนี้นะคะแวะมาทักทาย พี่น้องชาวช้างเราได้นะคะจะจะไปรับ ช้างตกงานนะคะกันทั้งหมดสี่เชือกนะคะเพื่อ กลับสุรินทร์ถิ่นบ้านเกิดกันนะคะ ก็ควานหมายก็จะไปเดินทางไปกับคุณตาเกต
ไปก็ฮอดวันตั้งทิศแล้วครับคือ
นะคะ แล้วก็จะมีควานช่วยเอ้ย โชเฟอร์นะคะช่วยขับอีก ท่านหนึ่งนะคะ
จะจุดได้
ก็ขอให้พระครูประกรรม ปกปักรักษาขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับนะคะ ข้าวสุรินทร์นะคะหอมนะคะ
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลินะคะหอม อ่าเพื่อนำไปขายให้กับ
เดี๋ยวลงสีจากไทยบางสนวนอยู่ชุมพลลงสี
ชลบุรีนะคะ
ขาย
เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างกันด้วยนะคะไปรับช้างกลับมาสุรินทร์ เป็นลูกสาวของคุณตาเกตเองนะคะพลายวันชัย แล้วก็
อายุเท่าไหร่
แล้วก็พี่น้องชาวช้างด้วย
ห้าปี
สิบห้าปีเต็มครับ
สิบห้าปีเต็มเหรอคะพลายวันชัย
ปีหน้าก็สิบหกปีแล้ว
อ๋อสูสีพลายแก้วพลายงามเลยเนาะคุณตาเนาะ
ครับพอซื้อมาทีเดียวป้อนนะทิศ
อายุสูสีกันเลยนะคะ
ทิศ ทีเดียวปันป้อน สร้างที่นบ้าซื้อมา
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทาง เป็นกำลังใจให้เดินทางกันปลอดภัยด้วยนะคะ ก็อย่าลืม
ตัวนี้นักได้นี่เขาหมูนี่พอเฮาเป่ารีบอก
กดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด
เขาอาจจะไปวานบ่ได้วาน
subscribe กดกระดิ่ง
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วพลายศักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนาน
นักแห้ง
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
สวัสดีครับผม
ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ